สอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับหมอปออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ซึ่งเราจะมาดูดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ มาดูกันที่ดวงการงานเลยนะคะ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ บอกว่าดวงการงานในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเป็นงานที่ ถ้าคุณทำงานในออฟฟิศ คุณจะต้องเป็นคนที่ทำงานคนเดียว ถ้ามีทีมเมื่อไหร่ทะเลาะกันเมื่อนั้น เหมาะที่จะเป็นคนที่มีความเป็นการงานในลักษณะเอกเทศ ใช้ความคิด ใช้ความแปลกแหวกแนวของตัวคุณเองในการคิดงานออกมา คืออย่าไปสุ-คือถ้าสุงสิงกับใครเนี่ยมีปัญหาแน่นอน เป็นเรื่องของไอเดียที่ตีกันบ้าง หรือว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นการทำธุรกิจเนี่ย ธุรกิจของคุณเนี่ยจะค่อนข้างเป็นธุรกิจที่ อ่า ไม่ซ้ำใคร ทำได้บริษัทเดียวหรือไม่กี่บริษัทในประเทศไทย แต่อันนี้ก็มีข้อแม้นิดนึงคือ ด้วยลักษณะธุรกิจที่ไม่ค่อยซ้ำใครและอยู่โดดเดี่ยวเนี่ย คุณเองต้องเป็นคนที่เปิดรับอะไรเยอะขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะไม่งั้นเราจะคิดในแนวเดียว ธุรกิจเราก็จะออกมาในรูปแบบที่ซ้ำๆ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าแปลกแหวกแนวก็เหอะ แต่คราวนี้ถ้าเราไม่ฟังใครเลย เราจะไม่ได้รับไอเดียจากใครเลยนะคะ เรื่องการงานถามว่าในเมื่อมันออกมาเป็นภาพอย่างเงี้ย ผ่านฉลุยไหม ไม่ ไม่ถึงกับผ่านฉลุย แต่เอาตัวรอดได้ด้วยตัวเอง ด้วยความสามารถและความพิเศษส่วนตัวค่ะ เรามาดูกันที่การเงินนะคะ การเงินของคุณติดลบอย่างรุนแรงค่ะ การเงินของคุณต้องบอกว่านี่คือเลขหนี้สินเลยนะคะ สองเจ็ดเจ็ดสอง ชัดเจนในเรื่องของหนี้สินค่ะ เงินของคุณไม่มีทางได้เก็บในช่วงนี้แน่ๆ ได้มาต้องจ่ายหนี้ออกไป หรือจะเป็นสัปดาห์ที่คุณกู้หนี้ยืมสินค่ะ การเงินไม่ดีค่ะ ติดขัดมากๆด้วยค่ะ เรามาดูกันเรื่องความรักของชาววันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ โอ้โห ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยจริงๆ ต้องบอกว่า เป็นความรักที่ แรงใส่กันอย่างมาก ในเรื่องของคำพูด พูดแบบไม่รักษาน้ำใจกันเลย ฉันก็เหนื่อย เธอก็เหนื่อย แล้วก็ยังมาอะไรกันอีก อะไรเงี้ย คือแบบว่ากันอย่างรุนแรง มีโอกาสที่จะแยกย้ายหรือเลิกลากันในช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่อยากเลิกลา ไม่อยากแยกย้าย ก็อดทนไว้ อย่าไปว่า อย่าไปว่า อย่าไปด่ากันนะคะ ช่วงนี้เครียดทุกคนค่ะ และนี่ก็คือดวงประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ฟื้นกลับมาของการทำธุรกิจหรือการทำงาน เรื่องของการได้พบปะผู้คน เราก็เริ่มจะกลับมาสู่ชีวิตที่ปกติมากขึ้นนะคะ ดังนั้นถือว่าเป็นช่วงฟื้นตัวละกัน ยังไงก็เริ่มต้นอย่างมีสติใช้ความรอบคอบในการก้าวเดินนะคะ และวันนี้อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตก็ลาไปก่อน ติดตามกันได้ในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ